There's no going back.
ความเจ็บ มันยังคงหายใจอยู่ หลังจากคาราบาวคัพนะคะ จบไปเมื่อวานเนาะทุกโซเชียลแพลตฟอร์มก็จะเงียบ เงียบเหมือนกับว่า โลกมนุษย์ได้จบสิ้นลงแล้ว เฉพาะ ทีมแมนยูเนาะ ก็ น่าจะเป็นครั้งแรก ที่เราตกรอบคาราบาวคัพแบบ ฮะ What เฮ้ย หลังจากที่โอนาน่าพักเนาะก็คือพรีเมียร์ลีกอันนั้นก็ ไม่ได้ลง พอนี้มาก็ เปิดตัว กับคาราบาว ว้าว ว้าวซ่ากันเลยทีเดียว จบด้วยสกอร์เสมอ สองสอง นะคะ แล้วก็ดวลจุดโทษก็อย่างที่เห็นกันเนาะ ว่ามัน อุบาทชาติชั่วขนาดไหนสำหรับสิ่งที่เขาเป็น เราโดนทีมลีกทูอ่ะ นำก่อน สองศูนย์ ด้วย เผลอๆจะแพ้ด้วยซ้ำไป ก็กลับมาเสมอได้ก็แบบหืดขึ้นคอ อันนี้คือหนึ่งคำถามในใจที่แบบว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง แมนยูมาถึงจุดนี้ได้ยังไงคะ ฮัลโหล เจ็บปวด ความเศร้า ถาโถม เนาะ ก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ยแค่ นี่เราตกรอบคาราบาวคัพแล้วนะ เราตกรอบคาราบาวคัพแล้วนะ เราตกรอบคาราบาวคัพแล้วนะ ดังๆสามครั้งนะคะ ตอนนี้ก็จบละ ก็จะเหลือพรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ คัพ แต่ตราบใดที่เรายังเป็นแบบนี้ เอฟ เอ คัพ เราก็คงจะเป็นเหมือน เหมือนคาราบาวอะ ก็คือได้แต่ยืนมอง ได้แต่เหลียวมองอย่างนี้หรอ ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น มันแก้ไขอะไรได้ไหมอะ มัน มันแก้ไขอะไรได้ไหม ตอนเนี้ย นอกจากแบบ เปลี่ยนโอนาน่า มัน มัน มันควรจะเปลี่ยนโอนาน่าอยู่แล้วแหละ มันควรจะเปลี่ยนโอนาน่าตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้ว เราคิดว่า เออ หมดฤดูกาล มีการพักผ่อน อ่ะ พักกันไป pre-season กันไป เปิดตลาดซื้อขายนักเตะกันไป เราน่าจะได้ผู้รักษาประตูที่ดีกว่านี้ สมกับการที่เราปล่อย เด เค อาร์ ออกไปโดยที่ ปล่อยเขาทิ้งทิ้งขว้างๆเหมือนไม่มีเยื่อใยต่อกันอะ และเรารู้สึกแบบ เด เค อาร์ ดีกว่านี้เยอะอะ หนึ่งร้อยแปดสิบขุมอะ ดีกว่านี้เป็นแบบ ร้อยแปดพันเท่าอะ แล้วเรามาจมปักกับผู้ชายคนนี้เหรอ ซึ่ง พรุ่งนี้เราก็จะต้องแข่งพรีเมียร์ลีกแล้วนะคะ โอเค คาราบาวคัพเรายกออกไปเลย เรา เราตัดใจจบ จบแบบเจ็บๆ แล้วก็จบไปเลยดีกว่าเนาะ ก็ ไม่ต้องพูดถึงมันอีกก็ให้มันจบไปก็ให้มันเห็นกันไปแค่นี้ว่า <laughs> เรามีปัญญาแค่นี้จริงๆเนาะแล้วถ้าขนาดคาราบาวคัพอะ ผู้เล่นเราเหนือกว่าตั้งเยอะ ตั้งไม่รู้เท่าไหร่ทำไมเราทำได้แค่นี้เราก็ต้องพรีเมียร์ลีกเราต้องรู้ตัวเองแล้วอะว่าเราจะไปใน ทิศทางไหนจะไปยังไงอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรา มาดูตารางแข่งของวันพรุ่งนี้นะคะวันเสาร์เนาะ เศร้าอะ สดใสของเราอยู่ดีๆพอบอลกลับมาเตะเรากะว่าเอ้ยชีวิตต้องมีอะไรทำอะบอลกลับมาเตะแล้วชีวิตเราต้องมีอะไรทำอะไม่ใช่ว่า เราต้องมาจมอยู่กับความรู้สึกพวกนี้ โอเค come back to Premier League นัดที่สามนะคะ มา เปลี่ยน วันเสาร์ เนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้อ่าวันศุกร์ก็ชิวๆกันไปวันเสาร์นะคะ เชลซีเจอฟูแล่ม หกโมงครึ่ง นะคะ แล้วก็ นอกนั้นสามทุ่มเนาะวูฟแฮมตันเจอเอฟเวอร์ตันนะคะสามทุ่มสเปอร์เจอบอร์นมัธสามทุ่ม และเราเปิดแมนยูเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เบอร์ลี่สามทุ่ม เช่นเดียวกันนะคะถ้าเรามีเวลาตอนสามทุ่มเนาะ อยากดูบอลสนุกสนุกแค่คู่เดียว แนะนำให้ดู สเปอร์ก็ได้ <laughs> อย่าเสียเวลา อย่าเสียเวลาดูแมนยูเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่า เราสามารถแพ้เบอร์ลี่ได้อะ ถ้ามาในมุมนี้นะ แมนยูสามารถแพ้เบอร์ลี่ได้แล้วก็ เปิดสนามมาแพ้นัดที่สองเสมอ นัดที่สามแพ้อีกมันจะเป็นอะไรไปสามนัดมีหนึ่งคะแนน ก็ เชิดเชิด ซันเดอร์แลนด์นะคะเจอเบนฟอร์ดสามทุ่มเช่นเดียวกันเนาะลีด ยูไนเต็ดเจอนิวคาสเซิลนะคะ ห้าทุ่มครึ่ง และวันอาทิตย์วันอาทิตย์มีสี่คู่นะคะ มีไบรตัน เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้สองทุ่มตรง ฟอเรสต์นะคะ เปิดบ้านรับเวสต์แฮมสองทุ่ม และบิ๊กแมตช์ของเรานะคะภูมิใจนำเสนอลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อาร์เซนอลสี่ทุ่มครึ่งนะคะปรบมือ และวันจันทร์ปิดท้ายด้วยหนึ่งคู่นะคะแอสตันวิลล่าเจอคริสตัลพาเลซ ตีหนึ่ง ดึกเลย หรือว่ามันเป็นคืนของวันอาทิตย์เราไม่รู้ว่าว่าเขาใช้ตารางของเวลาประเทศอังกฤษหรือประเทศไทย เนาะก็รอดู ถ้าอยากเอ่อ ว่างๆอยากพักผ่อนวันเสาร์ก็ไม่ต้องดูเนาะเก็บแรงไว้ดูวันอาทิตย์ดีกว่าสี่ทุ่มครึ่งไม่ดึกมากสี่ทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนครึ่งไม่ดึก คู่นี้มันแน่นอนนะคะลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลคาดว่าจะใส่กันยับตั้งแต่ เปิดตั้งแต่เป่านกหวีดก็คือก็คงจะจัดกันทั้งคู่เพราะเขาก็ ห้ำหั่นกันมาตลอด ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนาะก็เฉือนเฉือนกัน หนึ่งสอง หนึ่งสอง อยู่อย่างนี้ คาดว่าปีนี้ก็อาร์เซนอลก็น่าจะ เอาจริง ขอดูตารางคะแนนสักนิดนึงนะคะ Yes come on baby Oh wow อาร์เซนอลเนาะ ที่หนึ่งนะคะจ่าฝูงอาร์เซนอลแข่งสองนัดชนะสองนัดหกแต้มสวยๆสเปอร์ ชนะสอง หกแต้มเช่นเดียวกันลิเวอร์พูลชนะสองนัดหกแต้มเช่นเดียวกันถึงจะกระท่อนกระแท่นกระปอกกระแป๊กแต่มันไม่มีการให้คะแนนไงเขานับกันที่ประตูได้เสียเนาะก็คือ หกคะแนนเช่นเดียวกันนะคะมีอยู่สามทีมที่ชนะ อืมอิจฉาจังเลยอะทำไมแมนยูถึงแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งล่ะฮัลโหล เชลซีนะคะที่สี่เนาะ สี่แต้ม แมนเช แมนเชสเตอร์ซิตี้ ชนะหนึ่ง แพ้หนึ่งเหรออ๋อสามแต้มโอเค แมนยูอยู่ไหนจ้า แมนยูอยู่ไหนจ้า สิบหก คุณพระ แพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสถิติที่อุบาทมาก ใช้คำว่าอุบาทชัดชั่วได้ไหมวะพูดพูดไม่พออีกอะ วนวนเวียนเวียนอยู่ตรงเนี้ยสิบห้าสิบหกสิบสี่สิบห้าสิบหกก็คือเราจะจะต้องเจ็บช้ำน้ำใจไปอีกกี่นัดนะคุณผู้ชม อันนี้เพิ่งเริ่มเปิดฤดูกาลเองนะเพิ่งเตะไปแค่สองนัดเองอะ มันทำให้เรารู้สึกท้อแท้อะไรเช่นนี้อะแล้ว เหลืออีกกี่นัดอะสามสิบหกนัดอย่างนี้หรอฉันจะต้องเจ็บปวดทรมานไปอีกเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยว เอฟ เอ Cup ก็จะเตะอีก แล้ววันไหนที่เขาแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรป้ากันเราก็ ว่างอย่างนี้หรอ นั่ง พักผ่อนตามอัธยาศัย เนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวนะคะว่าจะ ได้ใครมาเป็นโกหรือจะอะไรยังไงจะแก้ไขยังไงอโมริมจะอยู่ต่อหรอหรือจะเปลี่ยนหรือจะยังไง มันเหมือนแบบ เหมือนคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายอะใกล้จะตายเต็มทีเนาะเออ ก็ขอใช้โอกาสนี้เนาะแสดงความยินดีกับกันนาโช กันนาโชนะคะจะ say goodbye ไปอยู่เชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอให้เธอไปดีขอให้มีความสุข แฟนผีก็ happy ก็ดีใจกับเขาด้วยอยู่ที่นี่เขาก็เป็นงองงแงงแงเป็นงองงแงงแง ไม่ได้ลง ก็เป็นกึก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 กันไปก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยเนาะเออโอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวไว้ หลังจากบอลเตะจบเนาะนัดที่สามเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีว่า What happened? What's going on? ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ